แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน กำปั้นหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีดีกรีแชมป์มวยสากลเปิดประตูค่ายลูกทรายกองดินของครอบครัวตระกูลมวย ต้อนรับกองทัพสื่อมวลชนที่มาร่วมกิจกรรมเช็คฟิตนักกีฬา Open Workout ก่อนที่เขาจะขึ้นชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งที่สองบนเวทีวันลุมพินีโดยจะปะทะกับเสือแบล็คทอพราน สี่สิบเก้า มวยกะเหรี่ยงพันเดือดในศึกนัดใหญ่วันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบสี่ ที่จะเปิดฉากขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ เมื่อช่วงบ่ายที่วันที่ สิบสอง ผ่านมาแสงอาทิตย์ได้ใช้ค่ายมวยของครอบครัวเป็นสถานที่ซ้อมโชว์พร้อมกับอวดเนื้อตัวล่าสุดให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นและเผยถึงความพร้อมก่อนขึ้นเวทีไฟท์สำคัญที่กำลังจะมาถึง แสงอาทิตย์เปิดตัวอย่างน่าประทับใจในศึกใหญ่วันลุมพินี หนึ่งร้อย ด้วยการขึ้นชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งและกดหนึ่งนับเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ซูป้าเยจันจากเมียนมาไปได้ด้วยคะแนนเอกฉันท์ซึ่งครั้งนี้เขาจะได้กลับมาร่วมโชว์ความมันในศึกใหญ่อีกครั้งและเป็นการชกคิกบ็อกซิ่งครั้งที่สองในรายการนี้ ซึ่งเจ้าตัวที่ฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีก็คาดหวังที่จะโชว์ผลงานออกมาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ในไฟต์แรกที่ชกคิกบ็อกซิ่งผมถือว่าทำออกมาได้เกินเป้าหมายของตัวเองตรงที่ได้นับและชนะคะแนนไปได้ คนอื่นอาจมองว่าผมยังทำได้ไม่ค่อยดีแต่ผมให้ตัวเองคะแนนเต็มสิบแต่ถึงอย่างนั้นการเปลี่ยนรูปแบบการซ้อมจากมวยสากลมาเป็นคิกบ็อกซิ่งยังถือเป็นความท้าทาย โดยเฉพาะเรื่องการประสานงานระหว่างแขนและขาซึ่งผมได้เรียนรู้และพัฒนาจากประสบการณ์ครั้งก่อนพอสมควร ครั้งนี้แสงอาทิตย์จะเผชิญบททดสอบสำคัญด้วยการดวลเดือดกับเสือแบล็คซึ่งผ่านประสบการณ์บนสังเวียนวันมามากกว่า อย่างไรก็ตามแสงอาทิตย์ยืนยันว่าไม่รู้สึกกดดันแม้แต่น้อยแถมยังโชว์ทัศนคติชั้นยอดออกมา โดยมองว่านี่คือโอกาสดีที่จะพิสูจน์ตัวเองบนเส้นทางนักชกอาชีพระดับโลก ผมรู้สึกดีใจที่ได้สู้กับเสือแบล็คเพราะเขาเหนือกว่าผมหลายอย่างทั้งความสามารถประสบการณ์และความแข็งแกร่งซึ่งผมจะประมาทไม่ได้เลย สำหรับผมการเจอนักมวยเก่งๆแบบนี้มีแต่ได้กับได้เพราะจะได้นำประสบการณ์ไปพัฒนาตัวเองต่อไป แม้หลายคนจะมองว่าผมเป็นฝ่ายได้เปรียบเพราะเสือแบล็คฟอร์มกำลังตกแต่ผมไม่ได้มองอย่างนั้นผมรู้สึกดีด้วยซ้ำที่ได้ขึ้นสู้กับเขาตอนนี้เพราะเขากำลังโหยหาชัยชนะและพยายามดีดตัวเพื่อกลับขึ้นมาอยู่ในมาตรฐานของตัวเองซึ่งจะทำให้ไฟต์นี้ออกมาเข้มข้นและดูเดือดแน่นอน ขณะที่การเตรียมความพร้อมครั้งนี้แสงอาทิตย์ยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มกำลังจากทีมงานเบื้องหลัง โดยได้พี่เขยดีกรีอดีตแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทอย่างรถถังจิตเมืองนนท์เข้ามาช่วยดูแลโปรแกรมการฝึกซ้อมให้อีกทั้งยังได้บังรถบังยาซึ่งเป็นพี่ชายช่วยวางแนวทางการพัฒนาทั้งด้านร่างกายและจิตใจซึ่งแสงอาทิตย์เชื่อมั่นว่าการเตรียมตัวที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะในไฟต์นี้ ผมคิดว่าเกมบนเวทีออกได้ทุกหน้าอาจจะครบยกหรือไม่ครบยกก็ได้ ใครวางแผนและเตรียมตัวได้ดีกว่าจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือผมพร้อมสู้เต็มที่เหมือนทุกครั้งและจะทำให้ดีที่สุดให้สมกับที่แฟนมวยรอชมแน่นอนครับ มาทางด้านเสือแบล็คเมื่อช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาเสือแบล็คได้ใช้ค่ายมวยของตัวเองเป็นสถานที่ซ้อมโชว์พร้อมกับอวดเนื้อตัวล่าสุดให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นและเผยถึงความพร้อมก่อนขึ้นเวทีไฟต์สำคัญที่กำลังจะมาถึง สามไฟต์ก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถทำผลงานได้อย่างที่หวังไว้เริ่มจากพ่ายน็อกให้เคียมรันนาบาติกและกุหลาบดำสจเปียกอุทัยในปีที่แล้ว และผลงานล่าสุดที่มาพลาดอีกครั้งหลังโดนดิมิทรีคอปตุนซัดร่วงไปโดนนับแปดและพ่ายคะแนนเอกฉันท์ในศึกวันไฟท์ไนท์ยี่สิบเจ็ดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา การกลับมาครั้งนี้ถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ของเสือแบล็คกับการประเดิมสังเวียนในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรกในรายการวันหลังจากห่างหายจากชัยชนะมาหลายไฟท์และต้องรับมือกับกระแสกดดันรอบด้าน แน่นอนว่าเจ้าตัวเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่ทั้งปรับเปลี่ยนรูปแบบการซ้อมและเสริมความว่องไวแม่นยำเพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับการกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งบนเวทีระดับโลก ผมไม่เคยหยุดซ้อมเลยแม้จะห่างหายจากสังเวียนไปหลายเดือนตอนนี้สภาพร่างกายกลับมาเกือบเต็มร้อยแล้วไฟต์นี้ผมเน้นซ้อมเรื่องความว่องไวและความแม่นยำเป็นพิเศษ ผมตื่นเต้นที่ได้ลองชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเพราะที่ผ่านมาชกแต่กติกามวยไทยมาตลอด คราวนี้อยากพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าผมชกได้หลายกติกาแม้จะเปลี่ยนรูปแบบแต่ผมไม่กังวลเลยมั่นใจว่าปรับตัวได้ ผมพร้อมลุยเต็มที่และจะทำให้โชว์ครั้งนี้ออกมาประทับใจแฟนมวยที่สุดครับ จากความพ่ายแพ้สามไฟต์หลังสุดทำให้เสือแบล็คต้องเผชิญกับกระแสดราม่าและแรงกดดันอย่างหนักเขาอยู่ในจุดที่ไม่สามารถแพ้ได้อีกแล้วและครั้งนี้ยังต้องเจอกับความท้าทายครั้งใหม่ด้วยการปะทะแสงอาทิตย์นักชกรุ่นน้องดีกรีแชมป์มวยสากล ที่เพิ่งเปิดตัวในศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยได้อย่างร้อนแรงภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งด้วยการโชว์ฟอร์มเดือดกดหนึ่งนับใส่ซูป้าเยจันนักสู้จากเมียนมาก่อนจะเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ไปได้ ศึกครั้งนี้ถือเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีของทั้งคู่แสงอาทิตย์ต้องการสร้างชื่อเพื่อก้าวไปอีกระดับบนเวทีโลก ขณะที่เสือแบล็คก็หวังใช้โอกาสนี้กลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งเจ้าตัวมั่นใจเต็มที่ว่าจะงัดฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาให้แฟนมวยได้เห็นบนสังเวียนอีกครั้ง แสงอาทิตย์เป็นมวยรุ่นใหม่ที่กำลังสดและแข็งแกร่งมากหมัดหนักแข้งคมไฟนั้นที่เขากลับมาชกมวยในรอบหลายปีดูไม่เหมือนคนที่ห่างเวทีเลยทุกจังหวะคล่องแคล่วเป็นธรรมชาติมาก ช่วงหลังแม้ผมจะแพ้ติดต่อกันหลายไฟก็จริงแต่ผมไม่ได้กดดันตัวเอง เพราะผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากความพ่ายแพ้ทั้งสามไฟที่ผ่านมาช่วงขึ้นสุดมีคนชื่นชมแต่พอล้มมีหลายคนตำหนิเป็นธรรมดาของชีวิตนักมวย แต่ผมเชื่อว่าชีวิตคนเราล้มได้ต้องลุกได้และผมกำลังพยายามลุกขึ้นมายืนอยู่ในจุดเดิมให้ได้อีกครั้ง ศึกใหญ่วันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบสี่ ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในราคาพิเศษเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทผ่านทาง ไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที